แล้วเอาเพลงอะหยังดี
ฮะ
เพลงอะหยังดี
เอาเพลงเนี่ย เพื่อชีวิตเนี่ยแน่นอน
เพลงหยังเหรอ
อันเนี้ย ทิ้งรักลงแม่น้ำเนี่ย
เอา จัดไป เอา
เอาเด้อ เอา จอยกันหน่อย
เออ เอา เอาแหละ
พอรักแล้วช้ำ
เออ
รักมันทำลาย
เอาแหละ
มันทำลายใจให้คนเป็นบ้า
แน่ เอาเลย
พอรักแล้วเสีย เสียทั้งน้ำตา ปล่อยให้ความรักลอยไป
นี่
ปล่อยให้ ยัง ความรักที่พ่ายแพ้ เพราะคนคนหนึ่งที่ทิ้งรักลงแม่น้ำ ให้เธอทุกอย่าง
นั่น
รักลงแม่น้ำ
อันนี้ปะกู้ เออ กอดมาฮะ กอดมาเลย
ให้ความรักลอยไป
แล้วมาแยงหน้านี่
จุ๊บ
ก็ฮ้องไปเลย
เออ จุ๊บมันแหละ
ปล่อยให้ไหลไป
เออ
ไปลอยลงสู่ทะเล
ฮ้องเพลงก็ฮ้องมันแยงพอแน่
โอ้ ออกมานี่แหละ ไป โอ้ อ่ะ ไป
หายไป
เออ ไปก่อนไหมครับ
เธอไม่กลับย้อนมา
ไปเลย ไปก่อน ไปก่อน
เธอไม่ไป ลุย ทิ้งแล้วทุกอย่าง
ไปเลย กอด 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 ไปเลย ว่าเป็นยัง
ก็ดี